ก่อนจะไปชมคลิป อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่กุ้งจะเอามาอัปเดต ให้ได้ชมกันเป็นประจำด้วยนะคะ
เมียฝรั่งเมมโมรี่สวัสดีค่ะ ค่ะ เดี๋ยววันนี้กุ้งจะมาพูดถึงเรื่องฝรั่งฟรีเซ็กจริงไหมนะคะ หลายๆคนเขาก็คงสงสัยเนาะว่าฝรั่งเขาไม่ถือเรื่องเซ็กจริงหรือเปล่านะคะ สำหรับคลิปนี้จะเป็นแค่ความคิดเห็นส่วนบุคคลสำหรับตัวกุ้งเองเท่านั้นเนาะ ยังไงผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะคะ ค่ะ ถ้าถามกุ้งนะว่าจริงไหมสำหรับกุ้งว่าจริงค่ะ เพราะว่าฝรั่งเนี่ย เขาไม่ได้ถือเรื่องนี้เขาไม่ได้มานั่งรักนวลสงวนตัวเหมือนบ้านเรานะคะ เขาจะไม่มีอะไรที่ต้องมานั่งอายนั่งเขินกัน เขามองว่าเรื่องเซ็กเป็นเรื่องปกติค่ะ ก็มีในเว็บเดทหาคู่นะ กุ้งเคยเล่นใช่ไหม แล้วกุ้งก็เห็นผู้หญิงบางคนนะ หุ่นดีสวยมากเลย คือเขาลงในเว็บหาคู่ เขาบอกว่าเขาไม่ได้หาแฟนนะ เขาต้องการหาแค่คู่นอน หาความสนุกไปวันๆเท่านั้น เพราะตอนเนี้ยเขาเหมือนกับแบบว่าไม่อยากที่จะมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับใครอะไรประมาณเนี้ย ซึ่งเราก็แบบ ก็แปลกนี่เนาะ สวยๆ ยังต้อง มาแบบหาคู่นอนแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย คือก็อย่างว่าเลยค่ะ เขาไม่เหมือนบ้านเราเนาะ ด้วยวัฒนธรรมอะไรหลายๆอย่าง เขาไม่จำเป็นจะต้องมานั่งรักนวลสงวนตัวเนาะ ค่ะ ก็เหมือนกับน้องชายของแฟนกุ้งนะ เขาก็โสดใช่ไหม แล้วทีนี้พอดีเพื่อนสนิทของแม่ย่านะคะ เขาก็มีลูกสาวเนาะ ก็รุ่นราวคราวเดียวกันกับพวกเรานี่แหละ และทีนี้นางก็เพิ่งเลิกกับแฟนใหม่ๆ นางก็เพิ่งโสด นางก็มาเที่ยวบ้านนะคะ บ้านแม่ย่าเนาะ มากับแม่นาง กับพ่อนางด้วยแหละ เพราะว่าบ้านนางก็ไม่ได้อยู่ไกลจากนี่เท่าไหร่ ก็ประมาณกิโลกว่าๆเนาะ แล้วทีนี้เหมือนกับแบบว่านางก็เพิ่งอกหักอะเนาะ นางก็เหมือนแบบไม่ได้เจอกันกับลูกชายของแม่ย่านางนานเนาะ พอมาเจอกันก็เหมือนแบบนึกอยากจะมีเซ็กกันอะไรประมาณเนี้ย เขาก็ชวนกันนะ <laughs> ชวนกันไปมีเซ็กแบบง่ายๆเลยอะ ดื้อๆเลยอะเนาะ นั่นแหละ กุ้งไม่รู้สิ กุ้งมองว่า บ้านเขาก็คงไม่ถือเหมือนบ้านเราอะเพราะว่า ก็คิดดูสิ คือการที่เขาจะร่วมหลับนอนกันแค่ชั่วครั้งชั่วคราวไม่ได้ซีเรียสอะไร ไม่จำเป็นจะต้องมีสัมพันธ์แบบลึกซึ้งอะไรไม่ต้องเป็นแฟนกัน ถ้าเป็นบ้านเรานี่ไม่ได้นะคะคือคงไม่ยอมเนาะ แต่ว่าบ้านเขาก็อย่างว่าแหละบ้านเขามันเป็นอะไรที่เปิดกว้างนะคะเรื่องตรงนี้เขาไม่ถือกันสักวันหนึ่ง ถ้าเกิดว่าเขามาเจอกันอีกทีกุ้งก็ไม่รู้นะว่าเขา จะมองหน้ากันติดไหมแต่กุ้งก็ถามแฟนนะว่า แล้วเขาจะมองหน้ากันติดเหรอ ถ้าเกิดว่าไม่ได้เป็นแฟนกันแล้วก็แบบไปมีอะไรกันอะไรเงี้ยเขาบอกว่ามันเป็นปกติ ก็มองหน้ากันธรรมดาก็คุยทักทายกันธรรมดาเจอหน้ากันอีกครั้ง ในอาจจะ1ปี2ปีข้างหน้าอาจจะชวนกันไป มีอะไรกันอีกก็ได้นะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบอุ้ยบ้านเธอนี่แปลกนะวัฒนธรรมอะไรเงี้ยก็ไม่รู้ว่า เป็นเฉพาะบางคนหรือเปล่านะ หรือส่วนใหญ่วัฒนธรรมเขาเป็นแบบนี้แต่สำหรับกุ้งคิดว่าน่าจะส่วนใหญ่นะ นั่นแหละค่ะก็แค่อยากจะมาเล่าให้ฟังว่าวัฒนธรรมบ้านเขากับบ้านเรามันไม่เหมือนกันเนาะ บ้านเขามันเปิดกว้างเรื่องนี้นะคะ น้องแมวอยากมาเข้า ใน คลิปด้วย เป็นแมวของแม่ย่านะคะ นางเชื่องมาก แต่นางก็เหมือนโลกส่วนตัวสูงไม่ค่อยชอบสุงสิงกับใครนะคะ ลูกกุ้งจะชอบไปเล่นกับแมวตัวนี้มากแต่ว่าแมวนางกลัวลูกกุ้งนะคะ ก็ตลกดีโอเคค่ะเดี๋ยว ถ้าใครไม่ชอบยังไงก็ขอให้เลื่อนผ่านไปนะคะแต่ถ้าใครชอบก็ยังไงก็ขอให้เป็นกำลังใจให้กุ้งด้วยนะคะ เดี๋ยว คลิปหน้ากุ้งจะเอาอะไรมาแชร์มาเล่าให้ฟังอย่าลืมติดตามไว้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ